สู้อยู่บ่ สู้อยู่บ่
โอ้ย
ผัวนี่ก็จักไปตายทางใด ไปซอยงานไปได้ 3 มื้อแล้วยังพันโง่ลบมาอยู่ อู้ กูเบื่อผัว จะไปกูเปิดกูนาย มื้อนี้มึงบ่มาเบิ่ง กูสิเก็บเสื้อผ้ามากองไว้ให้อยู่หน้าเฮือนเบิ่ง
เอ้ย
มาแล้วบ่เทวดา มา ซอยงานฮอดไสคือไปคักไปแน่แท้
เอ้ยเนาะ ก็มาตั้งแต่พุ้นละ ซอยงานนั่นแหละ เจ้าก็จักสิโพดหลาย
ไปก็สิไปคักไปแน่แท้
โอ้ย ไปคักไปแน่เนี่ยก็งาน งานเนาะ
โอ้ย
งานเพื่อน งานเพื่อน
ปานงานเจ้าของเนาะ ไปเด้อเนาะ
โอ้ย บ่ได้ มันบ่ให้มาเลย งานเพื่อนนี่ งานเพื่อนเลย
ได้อิหยังมากิน
ข่อยบ่ได้อิหยังนะ ข่อยแวะซื้อไอ้ตัวนี้อันแนวแก้ข่อย ตัวนี้ก็ข่อยแวะซื้อก๋วยเตี๋ยว
คันเราไปซอยงานก็สิได้ซื้อก๋วยเตี๋ยวมากิน
มันจักมื้อละ 3 มื้อแล้ว
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวได้แต่ก๋วยเตี๋ยวนี่ล่ะมากิน มัน 3 มื้อแล้ว มันเอาเนื้อมาบ่ได้ มันก็ไปต้มนั่นติ
เวียกงานการบ่สร้าง เลาะสิแตกแต่เหล้ามื้อใดก็ได้ บ่ได้เฮ็ดเวียกก็แทนที่สิมาเอาลูกเอาเต้าซอยแหน่ ผู้หนึ่งละบ่ได้กินข้าวกินน้ำ ทั้งยากขายของ ทั้งยากลูกยากเต้า มักแฮงบ่นี่ มักแฮงบ่นี่
โอ้ย มักนั่นแหละเนาะ
เอาอยู่บ่ สิซื้อให้กิน กินให้มันตาย คันบ่ตายอย่าเซากิน
โอ้ย อย่าจ่ม ไปเอาถ้วยมาก่อน ไปเอา
โอ้ย ถ้วยมาก่อน อย่าสิมาใส่ บ่อยากเลย อย่าสิอันนี้ ไปเอาจักบาทซะบ่
โอ้ยเนาะ
อยากกินแล้วไปหามากินเอง อย่าสิมาใส่
ห่วย คือโกงแท้เมียนี่แหม
โอ้ย บ่ได้ย้าน เอาอยู่บ่ล่ะ
ฮะ
เอาอยู่บ่ หรือสิสู้บ่
โกงแท้เดี๋ยวนี้แหม
สู้อยู่บ่ สู้อยู่บ่ สู้อยู่บ่
โอ้ย
ไปชิแตกแล้วเอามันมือลงไปสิมาเกงอยู่นี่เด้อ
โอ้ยเนาะ
โอ้
ธรรมดาล่ะ มึงก็อยู่เฮือนเนาะ เป็นแม่ศรีเรือนจั่งใด บัดยามอันนี้ฮักข่อยคือว่าจั่งซั้นจั่งซี้ เดี๋ยวข่อยสิดูแลเจ้า
โอ้ย บ่ได้ว่าสิดูแลแล้วขี้เหล้าแนวนี้ เอาจั่งสิเอาไปส่งแม่ย่าคืนติ
โอ้
เอาจักบาทซะบ่ เจ้าก็ได้ อีกจักบาทซะบ่เนาะ พูดไปหากินเอาเอง มีปัญญาถือมาแล้วมีปัญญาไปหาถ้วยมากินเองไป
โอ้ย ละหมาดอกแนวนี้ มันสิกินจั่งใดล่ะ บ่มีถ้วยนี่ โอ้ยเนาะ หาเหยาะมึงเอ้ย มา